ทำการทดสอบ F สิบเอ็ด S สี่ K Pro นะครับ ยี่ห้อ เอส เจ อาร์ ซี นะครับ ทดสอบดูว่า บินไกลแค่ไหนนะครับ อาจจะทดสอบแค่พันกว่าเมตรพอนะครับ ไม่ต้องเต็ม สเปคของเครื่องนะครับ ทดสอบบินไกลแล้วก็ Return Home กลับนะครับ ปิด Beginner ก่อน ตามความสูงนะครับ ครับ โอเค หน้าจอ อยู่นะครับ Start Motor
Fly.
กลมกิมบอลหน่อยหลบแดดนะครับ
Height limited.
ความสูง แปดสิบแปด เมตรครับ
Height limited.
ครับหนึ่งพันเมตรแล้วนะครับหนึ่งกิโลแรกครับ ตอนขึ้นนะครับแบตเตอรี่เต็มนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเมตรนะครับหนึ่งกิโลครึ่ง ครับ เดี๋ยวเอาที่หนึ่งพันหกร้อยเมตรพอ อ่าโอเคครับผม ตอนนี้ นะครับหนึ่งพันหกร้อยเมตรนะครับ นะครับตอนนี้บินไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรนะครับ ทดสอบฟังก์ชัน Return Phone นะครับ เรียกโดรนกลับ อ่ะโอ เคครับโดนรับคำสั่งนะครับ
Return home.
ผมหน้าจอโทรศัพท์บนครับขึ้นว่า Return นะครับ อากาศไม่ได้ย้อนแสงนะครับ ลองจับเกมบอลขึ้นหน่อย ภาพสวยสีชัดเลยนะครับ บินกลับมาที่ความเร็วนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้ speed ความเร็วของโดรนอยู่ที่ normal mode นะครับ speed กลางนะครับ speed ที่สองนะครับ F สิบเอ็ด S สี่ K Pro ตัวนี้จะมี สาม speed นะครับ มี Cinema Mode นะครับ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ อันนี้ผมใช้ตอนเดินทางไปและเดินกลางทางกลับนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่ Normal Mode นะครับ อ่า ฟังก์ชัน Return Home กลับมาเนี่ย โดรนจะบินเร็วกว่าฟังก์ชันที่บังคับด้วยมือนะครับ อันนี้โดรนบินกลับมาด้วยความเร็ว สามสิบแปด ถึงหรือถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เหลืออยู่ แปดร้อยกว่าเมตรแล้ว แบตเตอรี่ลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากตอนขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บินไปที่ หนึ่งพันหกร้อย เมตร และใช้ฟังก์ชัน Return Home นะครับ เรียกเดินโดรนกลับนะครับ ตอนนี้เหลือความไกลอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรนะครับ ความสูง แปดสิบ แบตเตอรี่หมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สี่ร้อย เมตรแล้วนะครับ ครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้โดรนอยู่เหนือหัวนะครับ นี่นะครับ อยู่เหนือหัวแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะหยุดฟังก์ชัน Return Home ก่อนที่โดรน